ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมดาทุกท่านเลยนะครับก็มาอยู่กับผมน้ำน้ำมอนะ เครื่องผมก็หลายอย่างมากนะครับ กับวันที่75นะผมเพิ่งไปลงมอดใหม่มานะ ผมเรียกได้ว่าดีอยู่นะเนี่ยมอดนี้เนี่ยคือมันสามารถดูพิกัดได้ครับ ตอนนี้พิกัดเท่าไหร่ โอเคพวกเรา ก็ไม่ค่อยอยู่สูงไม่ค่อยอยู่ต่ำอะไรมาก นะครับ ก็มันแรงมากนะ ว่าผมเนี่ยสู้กับบอสบิทเทอร์ไม่ได้นะ คือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าแผนของผมเนี่ยน่าจะสำเร็จได้แน่นอน นั่นก็คือ การที่ผมเนี่ย จะซ่อม pickaxe หรือไม่ผมเนี่ยก็จะ มุ่งหน้าหาอิสรภาพครับ นั่นก็คือการจบ100วันนี้มันจะไม่ปกติแน่นอน ผมเนี่ย จะไม่ค่อย ทำอะไรมากนะครับ ในวันที่ ก็สามารถตี creeper 2ทีตายได้นะ เครื่องผมก็ไหลอย่างมากนะเพราะ Wither ตัวนั้นเนี่ย โคตรจะทำให้ผมเนี่ย แหลกกันเลยทีเดียว โอ้เดี๋ยว
หนาวบ่คำแพง
หนาวอยู่หนาวอยู่
หนาวกับห่ม
ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีงาม เลยแหละสำหรับ การ ขุดเหมือง วันนี้บอกไว้แล้วว่าไม่มีอะไรมากนอกจากการ ขุดเหมือง ผมก็หาแร่เหล็กทั้งหมดที่ผมมีนะครับ โอ้เพชรของผม14ก้อน ครับน้องๆ เอาโล่ไปเก็บก่อนนะ เธอเหล็กผมไม่มีเยอะมากครับ ผมก็เลยคิดว่า ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปในเมืองเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาหาเหล็กละ ก็เลยเตรียม pickaxe ไปเลยครับ แล้วเครื่องผมเนี่ยมัน lag อย่างมากใช่ไหม ผมคิดว่า ถ้าลงไปในเมืองมันน่าจะไม่ lag ครับทุกคนผมว่าเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ lag ๆไปนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือมันเป็นแค่ขา lag เพราะว่า monster อันใหญ่หลวงของผมนะมันยังอยู่ ผมไม่อยากให้ไอ้ creeper หรือน้องเขียวเนี่ยเข้ามา ผมก็เลยได้ขึ้นไปว่าจะปิด ระบบ การใช้งานนะ ก็เห็นเหมือนมีต้น sugar cane ใกล้ๆนะ ก็ตอนแรก คิดว่าน้องเขียวนะนึกจริงๆนะนึกว่าแต่น้องเขียวเนี่ย กดเปิดปิดไม่ได้ครับ เปิดมาดันปิดไม่ได้วัด มันคืออาลูมินาติ ปิดได้สักที ก็ คือเครื่องมันนั้นแหลกมากโคตรๆเลยนะ คือมันแหลกจริงอะเอาจริง ตืดตืดตืด ทำให้ผมใช้สเต็ปหนึ่งได้ พอลงมาดูดิบอสวิเทอร์ สเกล เหล็ก คู่อริเก่า ผมได้ใช้ pickaxe fortune ของผมในการ ขุดครับ ขุดอะไรเหรอแร่เหล็กไงนะ แล้วหลอดเลือดบอสนั้นมันก็หายไปอ่ะ โอ้โหแม่งเบอร์ขุดสองอันกูนี่มันโชคดีซะจริงๆได้ขุดตั้งเยอะเนี่ย แล้วก็ได้ขุดไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นมันเป็นตรงดินกวด ให้ผมโดนดินกวดทับนะ การทับที่แท้ทรู แล้วผมก็ได้ทำลายดินกรวดนั้นออก แล้วผมก็ได้เดินต่อไปครับ ไปหาเหล็กต่อ พอหาไม่เจอก็ขุดเดี๋ยวครับจะรออะไร ก็ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ช่วงนี้เข้าเวลาดินกรวดแล้วล่ะทุกคน ผมเลยได้ทำการทุบแล้วก็วาง เมื่อมันติดบั๊กอะครับ ว่าแล้วเนี่ยมันติดบั๊กครับ เนี่ยมันติดบั๊กว่าพอเครื่องผมเลยเกินไปครับ ผมแก้เครื่องแหลกอย่างนี้ทำยังไงครับ คุณลองดูอะไรกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด รอให้คำสั่งมันขึ้นก่อนนะ จะทับคิวตัวเองครับ ไม่ได้ทำสามบล็อกอย่างนั้นนี่หว่า ทำแค่สองบล็อก ก็ขุดไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรทำ What กลับคืนสภาพแล้ว ว่า เนี่ยครับคือบั๊กที่ผมไม่ชอบอย่างมากก็ได้เปิดพิกัดดูก็ ประมาณเท่าเดิมนะเนี่ย ส่วนอันนี้คือการลบที่แท้ทรู คือมันลงลึกเกินไปก็ไม่ได้นะ เนี่ยครับแต่แม่ผมต้องแก้ หาเนี่ยได้ยากมากครับ ปัญหานี้มันจะเกิดในทุกตอนเลย แล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงกลางคืนนะที่ซอมบี้จะ ออกเดินทางมานะหาผมนะ ก็อย่าลืมปักท็อตนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ สิทธิภาพของคุณนะ ก็คันนิดหน่อยนะผมก็เลยได้ยินเสียงอย่างนี้ คือมันก็คันไม่นิดหน่อยหรอกเพราะมันยุง มันกัดผมเยอะครับทุกคนจะบอกให้ ผมขุดมาหลายครั้งมากแล้วก็ ไม่มีวี่แววของเหล็ก จนทำให้ผมต้องใช้ pickaxe เพชรเลย ในการขุด pickaxe เพชรที่ใกล้จะพังสามารถขุดได้เยอะ มากนะครับ พอเจอดินผมก็เป่าอุปสรรคนี้ด้วยการ ใช้ pickaxe หินนะ แล้วผมก็ได้ขุด pickaxe เพชร เพราะมันขุดเร็วดีอะ ก็ใครที่มองไม่เห็นก็ขออภัยกันด้วยนะ Oh my gosh Pretty good ผมก็ได้เปิดพิกัดดูด้วยนะ ก็ดูได้เลยที่หมายเลข5นะ โอ้โห คือบอกว่าเราว่า มันแทบจะฆ่ากูตายครับ คือแบบมันขังผมมาไว้ข้างในได้ด้วยอ่ะ คุณลองคิดเอาดิ ถ้าคุณโดนขังเหมือนผมเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไงครับ ผมรู้สึกว่า มึงกูกำลังจะเจอบอสอีกตัวเลย <laughs> เอาจริง รู้สึกอย่างนั้นจริง หัวใจแทบจะวาย ขุดไปเรื่อยๆเลยครับ วัด ก็ขุดต่อครับต่อขุดต่อขุดต่อ ดับมา ก็แต่ว่าสามารถปักทับได้ รู้สึกชื่นใจซะจริงๆครับที่ผมได้ขุดเหมืองอย่างนี้ ชื่นใจก็บ้าแล้ว รู้สึกไม่ดีใจเลยครับสำหรับการขุดเหมืองในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขุดไปเจอทอง ดีใจอย่างยิ่ง ก็ขอสักหน่อยแล้วกัน ใช้ pickaxe Fortune ในการขุดทองครับ เกือจะเอาไปแลกกับ piglin เฉยๆนะ อย่าคิดมากเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็แล้วกันนะ ว่าของผมเต็ม เปิดพิกัดดูด้วยนะ แล้วมันก็บังตาผมอีกแล้วครับ ไอ้บอกหาเหว คือมันบังตาผมทุกรอบเลยดีไหม พูดตรงๆเลยครับว่า ผมเนี่ยไม่ชอบ การโดนบังตามากครับ และ pickaxe Fortune ของผม เมื่อกี้เนี่ยมันเกือบพังแล้วนะ ยังดีที่กูยังไม่ได้ขุดอะไรนะ แล้วเหล็กมันก็โผล่อยู่ตรงหน้าผมเลยครับโอ้โห คือบอกไว้เลยว่าบั๊กนี้ทำให้ผมหัวใจแทบจะวายตายครับ15ดิเฮ้ย แล้วเมื่อกี้ผมมี18ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมมี8ได้หลายมากนะ ก็ไม่ค่อยหลายเท่าไหร่ พอใช้ได้ ก็เปิดเข้ามาในตัวของพวกเรา ที่เอาบล็อกมาอุด เอาไว้ครับ เฮ้ยต่อบล็อกไม่ได้ ต่อบล็อกไม่ได้วางบล็อกไม่ทันไอ แล้วผมก็ได้สลับเปลี่ยนกันไปเหมือนเดิมแบบเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆครับ ถ้าขี้เกียจค่อยเสกบอสมาก็ได้ ให้บอสมันมาช่วยคุณหาเพชร กับแร่เหล็ก นั่นคือลงไปในเมืองเดิมที่ ผมยังค้า โอ้โหคือบล็อกหินมันทับหน้าผมเลยครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยบล็อกทองมาจากไหนครับ แล้วอยู่ดีๆผมรู้สึกว่าเหมือนผมกำลังวนกลับมาตรงเดิม ขุดไปเรื่อยๆครับทุกคน ไม่มีอะไรทำนะ ก็มืดมากนะมืดมาก pickaxe พังครับ pickaxe พังทำยังไงครับสูตรผมเลย เดินหนีครับ ไม่ได้เดินหนีมาที่ไหนนะเดินหนีมาเก็บทอง ต้องทิ้งนะไม่ต้องทิ้ง แล้วผมก็เดินตรงหน้าไปเรื่อยๆครับ ไม่มีเป้าหมายครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึก ว่าผมเนี่ย กำลังจะตายยังไงก็ไม่รู้เลยกับการหาเหล็ก เมื่อกี้คุณเห็นหยดอะไรไหมครับ ทำให้ผมสงสัยแล้วก็ลองขุดดู ปรากฏว่า เฮ้ยมันเป็นลาวา รีบเอาบล็อกมาอุดแล้ว ไอ เชี่ย แม่งลาวา เอ้า แล้วทางออกไม่ใช่ทางนี้อ่ะ เอ้า แล้วกูเดินสับสนแล้วโอ้โหสับสนทาง โอเคนะก็ขอหาอาหารอยู่ในตัวมากินก่อน โอ้โหมีเซ็ต อันนี้เองเหรอ ขอกินหน่อยละกัน มันกินไม่ได้อีกเหรอ โอ้ my god ครับ คือตอนนี้บั๊กมันเริ่ม ทำให้ผมหัวเสียขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย แต่ยังดีครับที่ผมเนี่ย ทำให้บั๊กนี้หายไปได้ ปื๊ดคุณดูดิ การออกเดินทางของผมแค่แป๊บเดียวมันก็หิวขึ้นอีกแล้วอ่ะ คือมันหิวเร็วจังวะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ โอ้ไม่แค่นี้เดียวเข้านี้อ่ะ ผมก็งึดกับตัวเองอยู่นะว่ากูจะลงมาในเหมืองน้ำเพื่อ เนี่ยมันหิวอีกแล้วเว้ย ว่านี่เครื่องกูแหลกแน่นอน อ๋อผมรู้แล้วครับทำไมเครื่องผมแหลก เพราะว่าไอ้บอทวิเทอร์นั่นเอง รู้สึกออกมาก รู้สึกไม่อยากไปทำ คุณดูดิ พอขึ้นมา แทบจะเป็นบ้า จะเป็นลม มันไม่ลง กลับบ้าน ว่าผมขึ้นมาเนี่ยมันแหลกอย่างมากเลย การนอน ฟันดี ผมก็เหนื่อยมามากพอแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ถึง4 วันเลยครับทุกคน ผมก็ขอ บ๊ายบายนะคะเพราะว่ายังไม่ถึง4 วันเลยที่ ผมเนี่ยจะมาแคสแต่ก็แคสให้คนดูก่อนนะ บ๊ายบาย